ครับวิธีทดสอบนะครับว่า GoGo Board คุยกับ Raspberry Pi สำเร็จหรือไม่นะครับ ก็สังเกตได้นะครับเมื่อประกบบอร์ดกับ Raspberry Pi แล้วบูตขึ้นมานะครับ ก็ไฟที่เขียนว่า User ตรงนี้สีเขียวนี่จะเริ่มกระพริบ อันนี้แสดงว่า GoGo Board กับ Raspberry Pi สื่อสารกันอยู่ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เสียบ GoGo Board เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เสียบสาย ยู เอส บี อ่าแล้วใน GoGo Widget นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเห็น GoGo Board แล้ว ให้ไปที่แท็บนะครับที่ชื่อว่า Raspberry Pi ในหน้านี้นะครับท่านก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีสถานะของ Raspberry Pi ปรากฏขึ้นมานะครับ ได้แก่รุ่นของ Raspberry Pi เนาะ ไอ พี address คืออะไรนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ ซี พี ยู Memory ที่ใช้อะไรเป็นยังไงบ้าง ก็ตัวที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นตัวเลข ไอ พี address นะครับของมัน ถ้าท่านต่อ Wi-Fi นะครับ ก็ต้องสังเกตที่ ไอ พี นี้นะครับ ถ้าท่านต่อด้วยสายแลนก็สังเกตด้วย ไอ พี นี้ ถ้าจะต่อ Wi-Fi นะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีช่อง Wi-Fi configuration อยู่ ให้ก็ให้ท่านใส่ เอส เอส ไอ ดี นะครับ กับ password เข้าไปที่นี่ แล้วกด connect แล้วกลับขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่า มันเชื่อมต่อได้หรือไม่ ถ้าเชื่อมต่อได้มันจะมีเลข ไอ พี ขึ้นมาตรงนี้ หรือถ้าท่านเสียบสายแลนนะครับ ก็ไม่ต้อง config อะไรนะครับ ก็เสียบสายแลนเข้าไปได้เลย ตอนนี้ลองเสียบสายแลนนะครับเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ ก็คงจะเห็นเลข ไอ พี ปรากฏขึ้นมา บนหน้าจอ ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ขึ้นมาแล้ว แล้วก็จำเลขนี้ไว้นะครับ จำตัวเลขที่ขึ้นมาตรงนี้ไว้นะครับ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง หก แปด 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 สอง หนึ่ง สี่ เนี่ยนะครับ แล้วลองเอาไปพิมพ์ในเบราว์เซอร์นะครับของคอมพิวเตอร์ ที่ ที่ต่ออยู่กับเครือข่ายวงเดียวกันนะครับ งั้นผมจะไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล นะครับ เบอร์เดียวกันเนี่ยนะครับ หมายเลข ไอ พี ด้านท้ายไม่ต้องมีก็ได้ เมื่อกี้นี้เบอร์ แปดแปดจุดสองหนึ่งสี่ นะครับ ผมก็จะแก้ตรงนี้ให้ตรง แปดแปดจุดสองหนึ่งสี่ กด enter นะมันก็จะเข้ามาที่หน้า control หลักของของตัว Raspberry Pi นะครับ ซึ่งเว็บเนี่ยถูกส่งมาจาก Raspberry Pi ที่ต่อกับ GoGo Board อยู่ แล้วก็สามารถที่จะใช้ควบคุมการทำงานในส่วนต่างๆต่อไปได้ ก็ถ้าถึงจุดนี้ครับแสดงว่าสำเร็จแล้วนะครับในการติดตั้ง Raspberry Pi ใช้งานกับ GoGo Board